ยินดีต้อนรับทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะ พาทุกคนไปทำเบ็ดคฑาน้ำแข็งนั่นเอง เบ็ดนี้เนี่ยมันเข้าไปนานนั่นแหละ แต่ว่า ผมเนี่ยเพิ่งจะหาส่วนผสมได้นะ เพราะว่าส่วนผสมแต่ละอันเนี่ย มันค่อนข้างที่หายากเลย โดยเฉพาะไอ้เจ้า Frost Worm ไอ้เจ้านี่ บอกเลยว่า หาได้ค่อนข้างที่จะยากเลย โอเค สำหรับการทำเบ็ดนี้เนี่ย เรานะจำเป็นที่จะต้องมีเลเวลน่าจะ 1,000 ขึ้นไปนะ เลเวลต่ำกว่านี้เนี่ยน่าจะทำไม่ได้นะ หรือว่าทำได้อันนี้ผมก็ไม่รู้ ลองมาดูกัน แต่ว่าตอนนี้ผมเลเวล 1389 ถ้าทุกคนเลเวลเท่าผมเนี่ยก็น่าจะทำได้แหละนะ สำหรับชิ้นส่วนแรกที่ต้องหาเนี่ยก็คือ Frost Bitten North Star Wall นั่นเอง ก็จะเป็น โหตัวโคตรใหญ่ ไอ้เจ้านี่เนี่ยสามารถหาได้จากการ ตกในอีเวนต์ คริสต์มาสเลยนะ นี่สามารถตกได้ตามไอ้ น้ำเนี่ย ตรงคลองตรงเนี้ย สามารถตกได้เลย ไม่รู้ว่ามันอยู่ได้ยังไงนะคลองเล็กขนาดนี้ ถ้าอยากจะตกไอ้เจ้าตัวนี้ได้ง่ายๆเนี่ยคือให้ตกในช่วงหน้าหนาวนะมันจะ ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ส่วนการกลายพันธุ์ Frost Bitten เนี่ย ต้องใช้ไอ้เจ้าเบ็ดธนูจะดีที่สุดนะ นี่ ไอ้เบ็ดนี้เนี่ยเวลาตกปลานะมันจะมีโอกาส กี่เปอร์เซ็นต์วะ จำไม่ได้แล้วมันกี่เปอร์เซ็นต์นั่นแหละแต่เอาเป็นว่ามัน มีโอกาสทำให้ปลาติดการกลายพันธุ์ Frost Bitten เอาจริงการกลายพันธุ์นี้มันก็ติดง่ายอยู่นะสำหรับเบ็ดนี้ เดี๋ยวเจอตัวให้ดูสักตัวแล้วกัน นี่ติดละ Frost Bitten Billfish แต่ว่าเราเนี่ย ต้องตกให้ได้ North Star Wall แล้วก็ติดกลายพันธุ์ Frost Bitten นั่นเอง ชิ้นส่วนต่อไปที่ต้องหาเนี่ยก็คือ Essence of Starfrost นั่นเอง ไอ้เจ้านี่วิธีการที่จะตกขึ้นมาได้เนี่ยก็คือต้องเสกเป็น One Frost Moon ก่อนนะ โดยใช้ Frost Moon Totem เสกเอานั่นเอง ส่วน การซื้อเนี่ยก็ ถ้าใครดูจากเบ็ดธนูก็ ผมน่าจะพาไปดูแล้วนะ ไอ้เจ้านี่เนี่ยโอกาสตกได้ก็คือ1 ใน 150นั่นเอง ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้คือผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่มีข้อมูลมากแค่แบบฟังต่อๆกันมานะ โอเคซึ่งมันจำเป็นต้องใช้ Essence of Starfrost เนี่ย 2 อัน ตกให้ได้2อัน สิ่งต่อไปที่ต้องหาก็คือ Frost Worm ไอ้เจ้านี่เนี่ยหายากสุดๆแนะนำว่าถ้าอยู่ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันก็จะ ตกหาได้ง่ายขึ้น ก่อนอื่นเนี่ยทุกคนต้องไปที่ Boreal Boreal อะไรสักอย่าง Boreal อะไรวะ ซึ่งวิธีการที่จะไปตกไอ้เจ้า Frost Worm เนี่ยคือทุกคนต้องไปที่ Northern Expedition นี่ก่อนนะ โอเค อันนี้คือสำหรับใครที่ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนนั่นเอง ผมจะพาไปดู โอเค เมื่อทุกคนเข้ามาใน Northern Expedition แล้วเนี่ย มันก็จะมี Northern Summit แล้วก็ Boreal Pin หรือเปล่า ให้ทุกคนเนี่ยไปที่ Boreal Pin นะ โอเค ไม่ตาย ต้องระวังนะ ถ้าตกน้ำเนี่ยตายแน่ โธ่ สงสัยน้ำเย็นจัด เลือดลดเลยเนี่ย แล้วลงไปแล้วมันติดแบบ เดินช้า เกือบไปละ โอเค มาถึงตรงนี้เนี่ยก็เข้าไปได้เลย นี่ ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ต้องตก Frost Worm นั่นเองครับ ส่วนวิธีการที่จะตกมันก็คือรีวัน ต้องรีวันให้มันเกิดก่อนนะถึงจะตกได้ มันก็จะยากหน่อยนะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้อยู่ในช่วงหน้าหนาวอะ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยคือมันจะ เกิดได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เอาจริงคือผมรีวิวโคตรนานเลยมันยังไม่เกิดเลยเนี่ย เดี๋ยวจะลองดู ตอนนี้ผมมี780นะ ได้ละ โอเคได้ละ ติดฟลอสบิดด้วย เกิดพอดีดู ดูเหมือนว่าตอนนี้ Frost Worm จะเกิดแล้ว ไป เดี๋ยวคนอื่นเข้ามาแย่ง ต้องรีบไปตกก่อน โอเค ตอนนี้มันก็เกิดแล้วนะ เวลาเกิดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลย Frost Worm หัน เสกเป็นออร่า อุ้ยได้แล้ว เฮ้ยแต่มันไม่ติดอ่ะ มันไม่ติดไอ้ Frozen คือเราต้องการให้มันติด Frozen นะ แต่นี่มันไม่ติด เดี๋ยวเอาไปรีเอาแล้วกัน หรือว่าติด ติดปะเนี่ย ติด Frozen นี่ โอเคได้แล้วได้แล้ว นี่ไงได้แล้ว Frozen Frost Worm ไอ้เจ้าตัว Frost Worm ธรรมดาเนี่ยมันนำไป craft ไม่ได้จำเป็นต้องให้มันติดการกลายพันธุ์ Frozen นะ ถ้าเกิดตกไม่ได้ติดการกลายพันธุ์ Frozen เนี่ยก็นำไปรีเอาก็ได้ มันก็มีโอกาสได้เหมือนกันแหละ อย่างสุดท้ายนะครับที่เราต้องหาเนี่ยก็คือเบลนั่นเอง ก็คือค่าเงินใน อีเวนต์คริสต์มาสเนี่ยแหละ ก็คือตกหาไปเลยทำ quest อะไรก็ได้นะเก็บเบลให้ครบ 15,000 นะ พอถึง 15,000 แล้วเนี่ยเราก็สามารถนำไป craft ได้เลย ไปเดี๋ยวไป craft กันดีกว่า โอเคในเมื่อมาถึงแล้วก็ craft เลย ไหนดูอยู่ไสนี่ ใช้ 15,000 เบล นี่ Frostbite North Star Wall Essence of Star Frost และอันสุดท้าย Frozen Frost Worm ครับเลย ได้มาแล้ว นี่ stat นี่ก็ถือว่ามา อยู่ในระดับปกติ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า